ไปเป็นคำถามนะคะ จาก เอ่อ คุณปานจิตนะคะ บอกว่ากลุ่มที่หนึ่งใจคลายออกเองตลอด กลุ่มนี้จำเป็นต้องถึงขั้นเห็นนิมิตกายใจเน่าเปื่อยผุพังทุกคนเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้น คือในโพลแรกเนี่ยนะครับ จะเอาแค่อาการทางใจ ที่ เหมือนกับอย่าง สัปดาห์ก่อนเนี่ย เราฝึกสมาธิ แค่เห็นว่าเออความคิดเนี่ยนะพอมันจรเข้ามาแล้วเนี่ย มันมีอาการ โผเข้าไปยึดติดแค่ไหนนะ ถ้าหากว่า ยึดติดแบบเหนียวแน่นมันค้างไว้เลย นะ คือยึดว่าเป็นตัวเป็นตนฉันแน่ๆ หรือว่าถ้ามีความอาฆาตพยาบาทมันก็ต้อง คุมแค้นอยู่แน่ๆ ไม่สามารถยอมได้อะไรแบบนี้นะ หรือว่า มา พอมี ความคิดอะไรขึ้นมา แล้วเกิดความยึดติด จากความคิดนั้น นะแป๊บหนึ่งแล้วหล่นหายไปหรือว่าเคลื่อนไปจางไปนะหรือในระดับที่ เอ่อเหมือนกับ ยัง ไม่เข้ามาครอบงำจิตนะแต่ว่าเรารู้ได้ว่ามันจ่อรออยู่ ถ้าเผลอเมื่อไหร่หมดสมาธิเมื่อไหร่นะไม่มีกำลังสมาธิเมื่อไหร่ มันก็จะ เข้ามาเมื่อนั้นมาเล่นงานเมื่อนั้นนะอันนี้คือคำถาม ก็คือว่า ช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะเราอยู่ในอาการแบบไหน แบบนี้หรือเปล่านะมันยังเข้ามาติดได้อยู่ แต่เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งมันก็หายไป หรือว่าเข้ามาติดแล้วติดเลยนะ อันนี้ก็ ตัว ของ ของโพลแรกนะครับ